ປູກສະຕໍເບີຣີຈຳເປັນບໍ່ທີ່ຕ້ອງພຣວນດິນ คลิปนี้มีคำตอบทุกคน สำหรับสตรอเบอรี่เป็นพืชที่ใหญ่เป็นมากในอากาศหนาวนะทุกคนเนาะแต่ว่ามันจะแตกต่างกับพืชทั่วไปเด้พืชผักทั่วไปหั่นนะเนาะแต่กะการพรวนดินเป็นความจำเป็นเด้อทุกคนเด้อเนาะก็ต้องพรวนให้เพิ่นแต่ว่าการสำหรับการพรวนดินนี้เหมาะกับพืชเกือบทุกชนิดในนั้นก็มีสตรอเบอรี่อยู่นำตัวนี้เราตัดแต่งไปแล้วทุกคนเนาะจากคลิปก่อนเราตัดแต่งไปเพื่อให้เอาสตรอเบอรี่มันยืนต้นใดเนาะเราเอามากเอาดอกมันทิ้มไปเพื่อเราจะเฮ็ดเป็นแนวพันธุ์ให้มันออกไล่เนาะทุกคนเนาะแล้วถ้าเราตัดแต่งแล้วสิเราก็มาอ่าพรวนดินแล้วก็ใส่ฝุ่นให้น้ำเพิ่นอย่างสม่ำเสมอเนาะตัวนี้เราปลูกให้กล่องโฟมเลยทุกคน การพรวนดินก็แบบนี้เลยทุกคนถ้าเราบ่พรวนดินหันมันจะเฮ็ดให้ดินแข็งเนาะเฮ็ดให้อ่าสารอาหารหั่นน่ะมันอ่าซึมยากเนาะดูดอาหารยากหากมันจะแบบบ่ไปได้ดีหั้นนะควรได้พรวนก่อนให้ฝุ่นทุกๆครั้งถ้าว่าปลูกใส่พื้นที่ดินแบบนี้เนาะเป็นต้นแม่นพื้นอันนี้ก็เกือบว่าพื้นที่ดินเลยเพราะว่ามันเป็นบล็อกใหญ่เติบเนาะเราใส่กล่องโฟมเลยมื้อนี้พา เอฟ ซี มาพรวนดินใส่ฝุ่นเนาะต้นสตรอเบอรี่ในกล่องโฟมบางคนบ่ย้านสับหากสับเงามันบ่เนาะอ่าเฮามีปริมาณในการพรวนอยู่เนาะการใส่แห้งการอิหยังหั่นน่ะเฮาก็จื้อว่าเฮาปลูกตอนนั้นหั่นน่ะเบามันอยู่ประมาณใดพรวนนี้ย้อนบ่ให้ดินแน่นแล้วก็ให้เวลาเฮาใส่ฝุ่นหั่นน่ะให้ฝุ่นมันซึมซับให้หากมันดูดอาหารได้ง่ายทุกคนเนาะเห็นบ่พรวนแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยแตกต่างกันบ่ฝุ่นที่เราจะใส่ในมื้อนี้นั่นก็คือฝุ่นขี้ไก่นั่นเองทุกคนเนาะคือฝุ่นขี้ไก่ใส่ในปริมาณที่พอดีเนาะสี่ต้นสี่กับพื้นที่ดินสำนีก็เฉลี่ยเอาเลยทุกคนอ่าบางคนก็ถามว่าพอดีแบบได้รถสิบสองล้อหนึ่งบ่รถพ่วงหนึ่งบ่ <laughs> ทุกคนเนาะอันนี้ก็สิเกินไปเนาะเออใส่จากอ่าครึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยสิก็พอแล้วทุกคน สำหรับพื้นที่แบบนี้เนาะตอนตอนนี้เราก็จะตัดภาระเพิ่นออกไปเลยเนาะภาระของเพิ่นคือดอกคือหมากนะที่เพิ่นเลี้ยงอยู่นะต่อไปนี้เราก็จะบำรุงลำต้นให้ใหญ่แล้วก็อ่าเท้าไล่มันเนาะไล่มันก็จะเกิดเราก็จะมาแพร่พันธุ์ให้เป็นเพาะพันธุ์ให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ง่ายมาทำมาใส่อ่าขี้ไก่กันเลยว่าต้องใส่แนวใดนี่คือขี้ไก่ที่เราจะใส่นะทุกคนเนาะเต็มถ้วยแบบนี้เลย จัดไปทุกคนวิธีใส่ก็แบบก็ง่ายๆชิวๆเด้อทุกคนเด้อเนาะเราจะโหยตามว่างอันนี้นี่เลยเนาะโหยโหยออมต้นเลยนะ จะเค็มไล่บ่บ่เค็มทุกคน ตัวนี้เป็นขี้ไก่แก๊บเนาะขี้ไก่นี้ก็มาจากฟาร์มเขาเองเนาะจะเชื่อถือได้ว่าเป็นขี้ไก่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนเนาะเพียงส่ำนี้ก็ถือว่าแล้วได้ทุกคนในการใส่ฝุ่นขี้ไก่เนาะขั้นตอนต่อไปแล้วก็คือหดน้ำคือให้น้ำเพิ่นแบบซุ่มซ่ำอ่าการให้น้ำถ้าว่าใส่ฝุ่นเป็นครั้งทำอิฐแบบนี้นะหรือว่ามือนี้เนาะตอนนี้ใส่ฝุ่นต้องหดให้ไล่แดถ้ามือปกติหดน้อยก็ได้แต่ว่าถ้าว่าใส่ฝุ่นลงแบบนี้แล้วต้องได้หดไล่แดให้มันซุ่มซ่ำไปเนาะจะหดน้ำให้เบิ่งเลยเด้อสำหรับการให้น้ำเขาจะให้แบบซุ่มๆซ้ำๆแบบนี้เลยเด้อทุกคนเด้อใส่บัวก็ได้ใส่หยังก็ได้แต่ว่าเน้นให้มันซุ่มซ่ำเนาะเพราะว่าการใส่ฝุ่นเป็นครั้งทำอิฐนี้ความซุ่มแล้วก็ให้ฝุ่นมันละลายเห็นนะเนาะให้มันซึมเข้าถึงหากให้มันดูดอาหารใดมีความจำเป็นหลายทุกคนเนาะถ้าว่าเราใส่ฝุ่นไปแล้วเราบ่หดน้ำมันบ่ซุ่มมันบ่ถึงหาเทิงเงาให้มันดูดกินได้มันก็ซ้ำกับบ่มีความหมายเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบจุกๆไปในเชิงหอทำอิฐเนาะและในการให้น้ำสตรอเบอรี่ถ้าว่าบ่มีหมากบ่มีดอกสิเนาะก็บ่จำเป็นต้องว่าแพงเนาะแบบแพงงั้นให้มันถึกหมากถึกดอกหั้นนะเราจะหดแบบจุกๆแบบนี้ไปเลยเนาะถ้าว่ามีหมากมีดอกสิเราต้องได้แพงหมากเพิ่นเด้เพราะว่ายานมันเน่ามันซ้ำเนาะมันจะบ่งามแล้วมันก็จะแบบมันเน่าหั้นนะเนาะสำหรับหมากสตรอเบอรี่สำหรับคลิปนี้มันเฮ็ดให้เบิ่งกันเรียวๆเลยสำหรับวิธีบำรุงต้นอ่าเพื่อเกี่ยมเอาไล่เนาะให้มันเพาะพันธุ์ต่อไปแล้วก็เพื่อรักษาต้นพรวนดินใส่ฝุ่นให้น้ำหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนสำหรับการสำหรับคนที่ปลูกสตรอเบอรี่มือใหม่เนาะขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ติดตามคอมเมนต์เนาะสำหรับคลิปนี้ louysuan ขอลาไปก่อนสบายดี